รอห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ กฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับพบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับวันนี้นะครับมีข่าวจากเพจ ตำรวจสอบสวนกลางนะครับเขาบอกว่านะครับจากเพจนะ คือเนื้อหามันงี้เขาบอกว่าช่วงนี้มันจะมีมิจฉาชีพคือมันมีมาตั้งนานแล้วแหละไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้หรอกมันก็จะโทรมา <coughs> เหมือนที่เราทราบนะ โทรมาว่า เอาอะไรนะเงินในบัญชีมีปัญหาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค้าอาวุธการพนันนู่นนี่นั่นหรืออะไรอีก มีพัสดุแปลกปลอมเป็นของผิดกฎหมายหรืออะไร มีชื่อคุณเป็นผู้เช่าบ้าน แล้วก็บ้านนี้มันเก็บยาเสพติดไว้นู่นนี่นั่นแล้วแต่ กลโกงของไอ้พวกนี้นะครับล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าไอ้พวกมิจฉาชีพมัน up size อัปเกรดใช้วิธีโทรเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี <coughs> นะครับแล้วก็ มีเขาเรียกอะไรชื่อไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหาอาชญากรรมต่างๆโดยเบอร์ที่โทรเข้าหาเครื่องเราเนี่ยคือเบอร์อะไร191โอ้โหมันน่าเชื่อน้อยซะเมื่อไหร่แล้วครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เป็นผมผมก็ยังเอ๊ะนะขนาดเป็นทนายนะเฮ้ยอะไรวะ191มันโทรมามันก็ต้องเป็นตำรวจจริงๆสิ ไหนได้พอเราคุยไปอะไรไปมันก็หลอกเอาบอกบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นวิดีโอคอ add ลง add ไลน์ปล่อยเขาเรียกอะไรไวรัสเข้ามาในโทรศัพท์เราดึงเงินออกไปจากบัญชีในธนาคารมันก็เป็นไปได้ทางตำรวจสอบสวนกลางเขาก็เลยเตือนนะครับว่าอย่าเวลามีเลขหมาย191เนี่ยโทรมานะครับอย่าไปหลงเชื่อ นั่นคือมิจฉาชีพ 100% ย้ำนะครับถ้าเบอร์191โทรหาเราไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตำรวจสอบสวนกลางบอกแล้วว่า นั่นคือมิจฉาชีพ 100% นะครับอย่าหลงเชื่ออย่า add ไลน์อย่าไปคุยอย่าไปโหลดแอปอะไรที่มันส่งมาให้ทั้งนั้นนะครับ เพราะก็ทางตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าหมายเลข191เนี่ยนะครับเป็นเลขเฉพาะสำหรับโทรเข้าเท่านั้น191เป็นเลขเฉพาะสำหรับโทรเข้าเพื่อแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเท่านั้นไม่สามารถเป็นหมายเลขโทรออกไปยังประชาชนได้นะครับย้ำแล้วนะครับ191โทรเข้าไปแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเท่านั้นไม่มีการโทรออกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันทำได้ มันเอาโทรศัพท์มันนี่แหละซิมปกติเราเนี่ย โทรผ่านแอปโทรผ่านโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย <coughs> นะครับแล้วเวลาไอ้มิจฉาชีพมันโทรผ่านไอ้แอปตัวนี้หรือโปรแกรมตัวนี้มันจะแปลงเบอร์ อะไรก็ได้ที่มันต้องการ เนี่ยล่าสุดมันแปลงเบอร์จากสมมุติว่า 0811234567 สมมุตินะ มันก็โทรผ่านแอปตัวนี้จากเบอร์ 0811234567 เนี่ยมันกลายเป็นเบอร์ 191 หรือมันกลายเป็นเบอร์หน่วยงานราชการอื่นๆนะครับทำให้ เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับและที่สำคัญก็คือเน้นย้ำกันนะครับว่า ถ้าสมมุติหน่วยงานของรัฐตำรวจ ทุกอย่างอะสัมปสามิตสัมภกงสัมภกรเนี่ย จะเขาเรียกอะไรจะติดต่อประชาชนอย่างเรานะจะต้องทำเป็นหมายเรียกหรือเป็นเอกสารเรียกเท่านั้นจะไม่มีการโทรมาแล้วก็ให้แอดลงแอดไลน์อะไรเด็ดขาดไม่มีถามว่า มันจะมีไหมมันก็มีอย่างกรณีอย่างเช่นโอเคบางทีตำรวจเขาไม่อยากออกหมายเรียก อะไรเงี้ยเขาก็โทรมาก่อน โอเคถ้าสมมุติว่า คือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยตำรวจเขาจะรอเราที่สอนอเลยเขาจะรอเราที่สอนอเลยจะไม่มีการบ่ายเบี่ยงไม่ให้เราไปพบแต่พื้นฐานเนี่ยนะครับการติดต่อจากตำรวจเนี่ยถ้าจะเรียกเราถ้ากรณีเราเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นพยานในคดีอาญานู่นนี่นั่นเนี่ยเขาจะออกเป็นหมายเรียกของพนักงานสอบสวนเท่านั้นจะไม่มีการโทรมาและให้แอดลงแอดไลน์นะครับยกเว้นอย่างที่บอกถ้าแบบว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะโทรมาจริงๆโทรมาจริงๆแล้วก็นัดเราไปพบณสนณสพอตรงนั้นจริงๆแล้วก็ตำรวจคนนี้มีตัวตนจริงๆนะครับก็นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ191นะครับเป็นหมายเลขเฉพาะประชาชนโทรเข้าเพื่อไปแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเท่านั้นนะครับไม่ใช่เบอร์โทรออกมาแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าหาว่าเราไปเกี่ยวข้องกับคดีอาญานะครับ191ถ้าโทรเข้ามาเครื่องเรามิจฉาชีพ 100% นะครับกดวางไปเลยนะครับแล้วก็บล็อกซะนะครับวันนี้ก็นะครับหมดเวลาแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์